บ้านนา‘กิตติ สิงหาปัด’ไม่ติดหรูอยู่อย่าง ‘สรยุทธ’ 35 เท่า เป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวแถวหน้าอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้สำหรับกิตติ สิงหาปัดซึ่งเขาผู้นี้อยู่ในวงการข่าวสารมามากกว่าแล้ว 18 ปี กระทั่งได้ก้าวขึ้นมาอ่านข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์จนเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง คุณกิตติ สิงหาปัดผู้ประกาศข่าวคนดังล่าสุดกลับไปทำงานทำนาที่จังหวัดขอนแก่นได้พักใหญ่แล้วล่ะค่ะ เป็นลูกหลานเกษตรเมื่ออายุมากขึ้นคงไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเพราะสุขภาพไม่ค่อยดี เลยคิดเปลี่ยนที่นาทำให้เป็นสวนและเมื่อคิดทำเกษตรผสมผสานน้ำต้องมาก่อน เอารถแบ็คโฮมาทำสระฝนตกน้ำก็เต็มและอยู่น้ำได้ทั้งปี สูบมารดน้ำต้นไม้คุณกิติเกริ่นให้ฟังค่ะ ก่อนเล่าต่อว่าตอนทำนาปีที่ผ่านมากะไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกดีจะสูบน้ำสระออกมาทำนา ถ้าปีไหนกรมชลประทานปล่อยน้ำก็เก็บน้ำเอาไว้ในบ่อ ดีกว่าปล่อยไปเปล่าๆ คิดว่าการมีสระในไร่จะช่วยให้พ้นแล้ง มีน้ำใช้ตลอดแถมเลี้ยงปลาได้อีกด้วย ซึ่งยอมรับว่างานที่รัดตัวทำให้ทั้งปีกลับมาที่บ้านเพียงแค่2ครั้ง ส่วนในบางปีก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลย ซึ่งทำให้รู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ครั้งนี้จะทิ้งงานบางคืนไป ก็ไม่สามารถทำได้เพราะด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่ค่ะกิตติเริ่มเล่าให้ฟังว่าอาชีพทำข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุด เพราะมันคือการอยู่กับความจริง โดยเขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้ เพราะมาจากครอบครัวที่ห่างไกลความเจริญ เขานั้นเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีเส้นสายอะไร แล้วค่อยๆไต่เต้าจนมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองค่ะและผู้ชายสองคนที่ฮอตเหลือหลายในวงการข่าวต่างก็มีความเป็นส่วนตัวของตนเองสูง มีรูปแบบการนำเสนอข่าวและคนดูชื่นชอบสูสีกันแบบนี้ แต่หากพูดถึงความเก่งของสองคนนี้ไม่มีใครน้อยหน้าใครจริงๆ แต่ถ้าหากพูดในเรื่องของฐานะและนั้นเคยมีการนำเสนอออกมาว่าสรยุทธมีรายได้และคลังเงินมากกว่ากิติถึง 35 เท่า เรียกได้ว่าร่ำรวยจนนับเป็นตัวเลขแทบไม่ไหวเลยล่ะค่ะ